เธอในกระจกเหมือนฉันโดนซ้อม <laughs> ไม่เป็นไรมาจ้ะ ฉันแต่งลุคนี้แล้วฉันจะออกไปข้างนอกได้จริงๆนะหรอ แล้วก็ของเขาจะทาปากเป็นสีชมพู ชมพูแบบหวานๆเลยอะเธอพูดแต่แล้วฉันก็ลืมบำรุงปากก่อน ต่อกันค่ะ เมื่อกี้มัวแต่อะไรนะ มาค่ะ เมื่อกี้มัวแต่ติดขนตาค่ะ เดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันเลย อันนี้คือแบบว่าติดแค่แบบเป็นพิธีเฉยๆนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือแบบว่า แต่งแบบที่มันแบบสามารถเดินไปข้างนอกได้นะทุกคน ได้จริงเหรอ ดูเหมือนจะไม่เท่ากันด้วยเนี่ย แป๊บนะ เท่าไหม อันนี้มันเชิดเนาะ ส่วนอันนี้เราแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เราจะเอาแบบไหนอะ แบบหนึ่งหรือแบบสอง แต่ถ้า แบบหนึ่งก็คือตามแบบเขาเป๊ะๆแต่แบบสองคือก็สามารถออกไปข้างนอกได้อยู่อะ เอาแบบไหนดี แบบหนึ่งแบบสอง แต่ถ้าแบบสองมันก็จะแบบเฉียว อันนี้ก็จะแบบดูกลมโต เลือกไม่ได้ แบบสองแหละ เอาตามแบบเขาไปเลย โอเค แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะทาปากกันนะคะทุกคน จะเสร็จแล้วหลังจากที่ดิฉันอัดคลิปมา ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีตามที่เอ่อตามแบบเขาเลยนะทุกคน มันได้จริงๆหรอ ทำไมฉันดูแล้วฉันดูเหมือนแบบปากฉันเหมือนคนป่วยเลยอะ ใช่ไหม มันได้หรอ มันเดินออกไปข้างนอกได้จริงหรอ เดี๋ยวขออนุญาตผสมสีแล้วกัน เติมกลอสเบาๆ ฉันลืมอะไร ฉันลืมปัดแก้มใช่ไหม แก้มเขาก็จะเป็นโทนชมพูอย่างที่บอก ชมพูเหรอ ชมพูแบบ ชมพูอมส้มอ่ะ มันออกไปข้างนอกได้จริงเหรอเธอ แต่มันก็สวยอยู่นะ แต่ว่า ได้เหรอ ไหนฉันขอดูสิ เปิดกระจกไปนี่หมาจะเห่าใช่ไหม เอาดีๆเธอ ดูก่อนว่ามีใครอยู่ข้างนอกไหม ได้ไหม